มาเก็บเห็ดครับพี่น้องเบิ่งเอาครับหลายบ่หลายครับเห็ดออกดีครับปีนี้ครับ เช้าแล้วครับ หกโมงกว่าครับ มา ตีสามครับ ปลาเห็ดครับ หกโมงกว่ามาฮอดพี่ตีสี่ครับ เก็บที่เตรียมตาแล้วครับตาไงครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องเห็ดครับ เห็ดครับ มีแต่เห็ดเบิดครับ ที่ใบไม้ออกมีแต่เห็ดเบิดครับ เห็ดครับ ไม่เห็ดครับ ครับ เห็ดข้างนั้นครับ นั่นพี่น้อง โอ้แม่นเบิดครับ ครับ นี่ครับแม่นเบิดครับเห็ดนะ นี่แม่นที่เปิดใบตองกันครับ เป็นแผลอยู่ครับ ตอนเด็กเคยออกก็ออกหลายคือเขาครับ นี่ครับพี่น้อง พี่อีก พี่ครับมาเก็บน้ำกันครับพี่น้อง โอ้หลายๆ ไม่เห็นผู้ใดมาเลยมือน่ะมีแต่เห็ดครับ หลายๆครับพี่น้อง เห็ดทั้งนั้นครับ ครับ สำนีก่อนเด้อครับบ่มีขาตั้งกล้องโทรศัพท์ก็ยี่ห้อบ่ดี ดอกไทยเพราะให้ได้เบิ่ง เบิ่งน้ำกันเบิ่งครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งมีแต่เห็ดครับไอ้ใบตองนี่แม่นเบิดครับ ครับ เปิดออก พี่ครับ พี่เปิดออก พี่ครับมีแต่ดอกงามๆครับ พี่ครับแม่นเบิดครับ แม่นเบิดครับพี่น้อง ยาวลงคุณคุณอาจแม่นเบิดครับ เก็บก่อนครับเดี๋ยวคนมาครับ เก็บก่อนเก็บก่อนพี่น้องเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับ มาเห็ดครับพี่น้อง มาหาเห็ดคือเก่าครับวันนี้พี่น้อง เห็ด ออกบดีปานใดครับ จะมาพอแล้วครับดอนหนึ่ง ได้หลายเติบแล้วครับ ได้หลายเติบแล้วครับนี่นะครับนี่ครับเห็ดแดงครับ เห็ดแดงน้อยครับ ก็ครับ ออกเป็นสายครับผลได้ออกเห็ดเนื้อนะครับ ครับ เห็ดแดงครับ ใต้ใบตองครับหายากเลย อายุหากินไปครับ เห็ดเห็ดเศรษฐกิจพอดี อ่าเห็ดครับ พอกิน เหลือก็ขาย ครับออกมาทั้งพี่ครับ นี่ครับ แดงครับ แดงน้อยครับ ครับ ครับกำลังออกครับมาสบพอดีหวานนี่มาบ่ได้หลายวันเลย มื้อนี้มาสบเห็ดแดงครับ ครับเท่านี้ก่อน เก็บก่อนครับ เดี๋ยวคนที่มาหลายครับ ธรรมชาติครับ เห็ดครับ ครับผลงานมื้อนี้ครับ ได้เต็มตาปลอแล้วครับเห็ดออกหลายครับ ทั้งหน้ามีแต่ดอกเถาแต่ข้างใต้มีแต่ดอกงามๆครับ นี่ครับได้เห็ดไข่หน่อยหนึง หีคือกินเบิดครับ หาบสากันลงมามันคอยบ่มุนครับ ครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากไปเก็บเดี๋ยวพาไปครับ ติดต่อได้ครับ แต่ว่าบอกไว้ก่อนภูอยู่สูงครับพูนครับ พูนครับลูกมันโคกอยู่สูงสูงครับพูนอยู่ ไปปลายครับ อยู่สุดพอดีครับโคกนี้มันอยู่สูงครับ ขึ้นไปสูง โคกต่ำก็มีครับมันบ่หลายครับแต่ว่าโคกนั้นหลายครับ ออกเต็มครับ เห็ดเห็ดทั้งนั้นครับเห็ดรวม ผู้ใดอยากไปเก็บเดี๋ยวจะพาไป สนใจครับติดต่อได้ครับ เก็บมาไว้อยู่ไว้กินครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีต้องหาอยู่หากินน้ำโคกน้ำปลาครับ ครับ ก่อนที่จบคลิปฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับ